สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวาน ราคารวมไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับทั้งหมดแล้วที่ สอง ครั้งค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามนาที ครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ และเช้านี้นะคะ ราคาทองมีการปรับทั้งหมดที่ สอง ครั้ง ราคารวมไม่เพิ่มไม่ลด ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ ส่วน spot gold นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้น เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หกห้าจุดสี่หนึ่งแปด และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หกเจ็ดจุดแปดศูนย์ห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามห้าหก เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ